โอ้เข้มแข็งแต่ว่าพนักงานไหม เอาครับมาเบิ้งเหล็กครับผมเหล็กอ่ะ ผู้ใดท่านใดท่านอยากได้เหล็กครับผม เข้ามาเบิ้งเด้อครับ อยู่ร้านปอบุพาเจริญทรัพย์แปดเก้าครับ เปิดร้านใหม่ครับขายถือครับผม ผู้ใดมาก่อนได้โปรโมชั่น ครับ เหล็กดีมีคุณภาพจากโรงงาน ราคา สามารถขายถูกกว่าท้องตลาดได้ครับผมเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ครับ ท่านใดสนใจอยากได้เหล็กนี้ทุกไส้ทุกขนาดครับเพราะว่าหนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่ง สาม คูณหนึ่งครับสอง สองคูณสองเอาไปเฮ็ดเสาเถียงนาอ่าเฮ็ดเสากระท่อมก็ได้ สามคูณสามไปต่อเทิบให้รถจอดจอดรถจอดรถ อ่าสี่คูณสี่เฮ็ดเสาแทนเสาปูนครับ พี่น้องที่เคยใส่เสาปูนนะครับ หันมาใส่เหล็กเลยครับผม เพราะว่าเขาได้เหล็กแท่งๆบางที่เสาปูนเนี่ยครับเขาใส่ข้างในบ่คือกันเด้ครับ ข้างในเหล็กน้อยๆครับมาเทปูนราคาซุมื้อนี่เสาปูนแพงกว่าเสาเหล็กครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้เหล็กนะครับเขามาเบิ่งนะครับหรือโทรมาถามก่อนก็ได้ครับผม ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สามหนึ่งหนึ่งห้าแปด ศูนย์เก้าศูนย์สามสามเจ็ดเจ็ดสี่เก้าศูนย์ครับผม หรือว่าอยากที่ได้พวก น็อตครับพวกน็อตพวกน็อตพวกอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ในงานเหล็กครับเขามาเบิ่งครับ มาเปิดร้านไม่ขายถูกครับผมมีหลายอย่างครับ หรือเขามา ขอคำปรึกษาก่อนก็ได้ครับท่านใดที่จะลงทุน เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้หรือว่าอยากใส่เหล็กในงานโครงสร้างนะครับเขามาเบิ่งมาถามได้ครับ เขายินดีให้รับ ฟังคำบริการ ให้คำชี้แนะได้ครับมาเบิ่งครับเหล็กครับเหล็กมาจากโรงงานนี่ครับบ่แม่นธรรมดาครับ เบิ่งครับผม เหล็กเหล็กเหล็ก ครับ กำลังลงครับ เอาสั้นใต้นะจอน เหล็กมาเยอะเหล็กมาหลายครับ รถมาจากโรงงานเลยครับมาส่งครับ เหล็กสวยครับเหล็กกำมะไนครับซุมื้อนี้บ่ต้องใส่เหล็กดำนะครับมันเข้าสนิม ซุมื้อนี้ ใส่เหล็กบ่เข้าสนิมเลย ครับดีกว่า ครับ คงทนอายุการใช้งานนะครับเพราะว่ามันบ่เข้าสนิม ครับ เบิ่งครับเหล็ก อ๋อสันล่างสันล่าง ครับโอ้เหล็กสวยๆครับเหล็กสวยๆ ครับ เรายินดีบริการรับส่งพร้อมครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลเราสามารถส่งได้ครับยินดีส่งถึงที่เลยครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สามสิบสี่ ครับ ฝาก มาอุดหนุนในเด้อครับผม ได้ใส่เหล็กครับราคาเขาสามารถขายถูกครับผมขายถูกก็ต้องตลาดครับ ฝาก ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ครับท่านใดที่มองหาเหล็กที่จะใส่ครับผม เข้ามาเบิ่งมาหากันที่ร้านก่อไฟฟ้าเจริญทรัพย์ได้เด้อครับผม เขียวดึงเร็วๆเด้อ ดึงดึง ดึง เอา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  <laughs> โอ้มาตรฐานเว้ย มือดึงไหม อ่าใกล้จะครบแล้ว ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุก